มาเที่ยวสีสงคราม ลงมนต์ดินแดนถิ่นนี้ มาเที่ยวงานบุญประจำปี งานประเพณี ชื่อว่ากินปลา ประเพณีหลากหลายยอและผู้ไทย เรียบเรียงกันมา ย้อนยุคโบราณนานมา ไปยุคบ้านมุงยาวัวควายเทียมเกวียน สมจริงละลาช่างศิลป์ปันป่า แต่ละตัวสวยงาม หลงมนต์เข้าแล้วอีสานขบวนสาวงาม ยังมาโดนใจ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำชื่อสีสงคราม มองแล้วเพลินตา สีคามสมคำเขาสา แม่น้ำสีฟ้า เรื่องจริงเรื่องจริง